สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงหนวดพามาอัปเดตตั๊กแตนปาตังก้าอีมูจินครับ เบิ่งพี่น้อง พอขัวแล้วพี่น้อง หลังจากลุงหนวดถ่ายลงมันยังนี่น้อย มื้อนี้อยู่ได้เท่าใดวะ 27 28 มื้อบ่ ประมาณนั้นแหละครับ พอขัวแล้วพี่น้อง เบิ่ง เอ้ย แบบหลาย ลงทุน 1,000 บาทได้พี่น้อง เบิ่ง สิเปิดให้เบิ่งข้างในเลยครับ รูดซิปก่อนนะครับ แต่บ่มีซิปบ่ได้เด้พี่น้อง มันสิออก เริ่มใหญ่แล้วเด้ เดี๋ยวเบิ่งบาดนี่ จ้าบ่บาดนี่ โอ้ กินหญ้าดีขนาด ว่าแต่เอาลงนี่เขาเดียวเบิด โอ้ย ขั่วตำบักหุ่งแล้วเว้ย ผมมักกินกับข้าวเด้พี่น้อง โอ้ย จักแซ่บบ่แซ่บ มันดึงหูออกจากหัวเพิ่นได้นี่ สุดยอดอาหารอีสานนะครับ ขั่วตั๊กแตนนี่ โอ้ย ผู้มักก็ทอด ผู้มักทอดก็ขั่ว พู้น อายุ 28 วัน ประมาณ 30 มื้อครับ มันสิถอดคาบครับ ถอดออกมันมีปีกได้บาดนี่ มันก็สิมีปีก มีปีก มันก็ผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์กับไข่ บัดนี้เฮาก็ขายไข่นะครับ ขีดละ 1,000 บาท ได้ขีดหนึ่งนะครับ กิโลละ 10,000 นะครับ นี่แหละครับ เป็นอาชีพที่น่าลองครับ ลุงหนวดสิขยายพันธุ์ออกบาด ซื้อเพิ่นมาขีดหนึ่ง แต่ตัวนี้น้องชายดอกเลี้ยง <laughs> ลุงหนวดบ่ได้เลี้ยง โอ้ย เอ้ย มึงไง เสียงมันกัดหญ้าเด้อพี่น้อง โคกากโคกากโคกาก มันกิน กินเก่งแฮง กินปุ๊บขี้ปั๊บ กินปุ๊บขี้ปั๊บ กินแล้วขี้ กินแล้วขี้ อาชีพมันมีเท่านี้ของมัน มันบ่ได้ไปหากรีดยาง บ่ได้ไปหาเลี้ยงงัวเด้ ตั๊กแตน กินเท่านี้ละ แบบหลาย มันพันธุ์แบบนั้น มันบ่คือบ้านเฮาปานใดเนาะ มันเป็น บ่แม่น สีสันมันบ่คือตั๊กแตนอีหมูบ้านเฮาปานใดนะพี่น้อง เบิ่งจ้าๆ เด้อ มันเป็นสีจั่งใดดอก เพราะว่า แต่รสชาติบ่แตกต่างเลยครับ รสชาติก็คือกันนั่นล่ะ แต่โตมันบ่ฮู้ว่าเพิ่นขายกันจั่งใดเด้อครับ ลางคนก็ว่า 400 ลางคนก็ว่า 500 โอ้ ก็ 400-500 ปานนั้นก็บ่กล้าซื้อกินดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ซื้อเนื้อมาซอยจุไข่ก็ 300 <laughs> มันเลี้ยงง่ายๆ พี่น้อง ใผสนใจก็ลองๆ เบิ่ง อาชีพที่กำลังบูม เดี๋ยวนี้กำลังบูมเลย คนเฮ็ดหลาย ขายบ่ได้เฮาก็เอาไว้แต่กินนะพี่น้อง มันก็มีตัวคัดไซส์นะพี่น้อง มันอันนี้ ตัวเก่งตัวบ่เก่งน่ะ น้อยๆ ก็มีนั่น ตัวใดมันเก่ง ตัวมันมึนๆ แหน่ มันกินเก่ง มันก็สมบูรณ์ใหญ่ไว นี่ๆๆ มีปีกเลยพี่น้อง นี่ๆๆ เห็นบ่นี่ ตัวใหญ่ก่อนก็ถอดปีกไว้ บัดนี้ก็หายทรายมาใส่ หรือขี้เถ้าบ้านเฮาน่ะ ฮ้อนๆ ดีๆ เอาใส่ เลี้ยงต้องยกพื้นนะพี่น้องครับ บ่ยกพื้นก็ปูพื้นนะ เพราะยามมันไข่นี่มันสิไข่ลงดินเลยเด้ครับ มันมีหม่องไข่ใส่ สิไข่ลงดินเลย ไข่สิเป็นแท่ง เป็นแท่ง เป็นแท่ง มันไข่แล้วเฮาก็เทออก เก็บๆ เอามาใส่เบาะ อันนี้ใส่เพาะต่างหาก แบบหลายพุ้น ตัวนี้ผมว่ามันแคบไปมั้งครับนี่ หม่องเลี้ยงนี่มันจะแคบไปอยู่ผมว่า มันสิแออัดนะ แต่มันก็บ่ตีกันดอกละว่า มันก็อยู่นำกันได้อยู่ เดี๋ยวมันไข่ลุงหนวดสิเอาลงให้เบิ่ง มันพัฒนาการไปฮอดไสแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ตัวนี้ 28 มื้อนะครับ อีก 2 มื้อผมคิดว่ามันสิถอดเสื้อ เดี๋ยวนี้มันใส่เสื้อกั๊ก มันก็สิเซาใส่เสื้อกั๊ก ใส่เสื้อแขนยาวบาดนี้ น่าลองพี่น้อง น่าลอง น่าลุ้นมากเลย อยู่กรุงเทพฯ นี่แพงแพงนะ ตอนลุงหนวดอยู่กรุงเทพฯ โอ้ย อยากซื้อ 20 บาท บ่ฮอด 20 โตดอกพี่น้อง <laughs> แต่คุมื้อนี่ โอ้ย แพงดอก ลุงหนวดบ่ได้อยู่มานี่ 20 กว่าปีแล้วอยู่กรุงเทพฯ <laughs> ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากจะนี่ อาชีพเสริม อาชีพเสริม